สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนเด้อ ลาบซี้น ตำบักหุ่ง แล้วก็น้ำต้มน้ำสดพี่น้อง มากินนำกัน สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้อง มา
สบายดีพี่น้อง กินตำบักหุ่ง ลาบซี้นบัดนี้ มีน้ำแกงพร้อม แซ่บ
ซื้อลาบในบ้านนี่ละ ฮ้านในบ้านเฮานี่ละ 20,000 กีบ กินกับหลาน มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อลูกๆหลานๆเมิดทุกคนเด้อ แม่เอิ้นกินข้าว ข้าวนำแม่เด้อ FC ใหม่ FC เก่า ข้าวนำกัน ข้าวกับตำบักหุ่ง ใครจะมีบักหุ่งในต้นตัวเองพี่น้องเอ้ย พอได้ปิดตำ มีหยังกินก็กินตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งกับข้าวก็แซ่บ เฮ้ย มาแต่ไส
หยิบตำบักหุ่งมาจากไหน
เอา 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 แมงอะไร แมงต่อพี่น้องเอ้ย ดังดีเนาะ ถืกกินเนื้อบินมาโลด
แซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ย เอาให้แม่แก แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแท้แดดบา แดดอีหลี กลางคืนมาผัดตกกลางเว้นมาผัดแดด
เวียน
จะเฮิงพอได้จังหายโรคโควิดนะพี่น้องเอ้ยโทษละ โควิดจักเถื่อ ผู้ฉีดยาก็ตาย เบิ่งข่าว อันตรายเนาะ คือว่านะมันบ่เกี่ยวกับยาดอกพี่น้องเอ้ยมันเกี่ยวกับสุขภาพไผมัน สุขภาพเจ้ามีหลายโรค ยามันแห้งมันก็กระทบ ตายเนาะพี่น้องเอ้ย สุขภาพดีก็ซักก็บ่เป็นหยัง มันเป็นน้ำยา เป็นสุขภาพตัวเอง เดี๋ยวบักสเม็ดมากินกับ ลาบซี้น 20,000 ก็พอกินอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่ พอกิน 20,000 ก็เป็นเงินไทยก็เท่าใด 70 กว่าบาทนี่แหละ อะไรเงินน้อยเงินอันนั้นก็ 80 บาท ขอบมกขอบใจลูกๆหลานๆเด้อ ที่คอมเมนต์มาหาแม่หมอน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขอบใจหลายๆ ให้ทุกเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟซีเมิดทุกคน สุขกายสุขใจ ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ บุญค้ำบุญชู ยกจะเก้าเท่าใส่หัว คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั่นทางนี่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ทางประเทศนอกก็คือกัน ทางลาวก็คือกัน ทางไทยก็คือกัน ให้ปราศจากเมิดทุกสิ่งทุกอย่าง เคราะห์อย่ามาพาน มารอย่ามาเบียด ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ขอหยัง ขอแต่ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เจ็บบ่ป่วย บ่เจ็บบ่ไข้ แล้วก็มีความสุขแล้วคนเฮาค่ะ สำบายใจ
น้ำแซ่บ
มื้อนี้นอนโรงพยาบาลกะยากพี่น้อง ไปเยี่ยมก็บ่ให้ไปเยี่ยมได้เดือนน่ะ ยากแล้วไปเยี่ยมกันก็ได้ ลำบาก นอนเจ็บนอนปวดอยู่ผู้เดียวแล้ว มีแต่แพทย์หมอน่ะดูแลเบิ่ง ลูกได้มาบายข่อย ซ้อนรถมากับพ่อเพิ่น จักลูกไผ เด็กน้อย เพิ่นบายใส่ข่อยนั่นนี่ <laughs> กลายเป็น ฮอดแล้วบ่จัก ไปกายแล้วเด้ ไปเบิ่งก่อน ไปกายได้
มันก็ 10 นาทีเนี่ย
นั่นแหละ ส่ำนั้นแหละ นะ คลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย